หลายคนชื่นชมพี่มดตรงที่ว่าไปออกรายการที่บอกว่าส่งประกันให้แฟนเก่าตลอดเวลา
ส่งเลยนะครับ
ส่งประกันชีวิตให้แฟนเก่าที่เลิกไปเพราะว่าพาแฟนเก่าไปไป
ทำประกันไว้เออ
สาบานที่พม่า
อ๋อ
ว่าอย่าตาย
เรารับทราบเรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่าแจ็คแฟนฉันไม่กล้าพูด
เอ่ออันนี้พลอยก็ไม่กล้าพูด พลอยพูดพลอยพลอยพูดเลยแต่พลอยพลอยจะบอกว่าพี่มด ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนครับคือถึงจะเป็นน้องหรือเป็นใครที่ที่สนิทกับพี่มดอ่ะแกจะดูแลอย่างนี้เสมอแล้วของพลอย ตัวพลอยเองอ่ะจริงๆพลอยก็เกือบทำประกันกับพี่มดไปแล้วเพราะว่าพี่มดเขาจะจับทุกคนทำประกันหมดเลยครับแล้วก็ส่งประกันให้เป็นห่วงเขาเวลาเขาเห็นใครที่ที่เขานับว่าเป็นครอบครัวครับป่วยหรือเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องเอาเงินจำนวนมากๆไปจ่ายให้กับโรงพยาบาลอย่างเงี้ยแล้วไม่มีประกันออกให้เงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อเพื่อมาจ่ายค่ารักษาตัวเองเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็
ก็เป็นห่วง
อย่างหลายคนงงว่าเป็นแฟนเก่าเลิกมาแล้วทำไมยังต้องจ่ายประกันตลอดเวลาเออเข้าใจในมุมคือไปบนไว้อัน
รู้สึก ไม่ไม่แปลกนะครับผมว่ามันผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับบนด้วย
อืมอืมอืม
ผมว่าพี่มดพี่มด พี่มดเป็นคนรู้สึกเองว่าตัวเองต้องต้องดูแลคนคนนี้เขาเลยทำครับ
ความผูกพัน อืม
เพราะเพราะเชื่อว่าพี่มดเขาจิตใจแบบนั้น
แต่เรารับทราบมาในกรณีนี้ใช่ไหม
รับทราบครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มี พูดไม่ได้
เอาจริงเหรอ
ว่า
อุ้ย
พูดเดี๋ยวแม่ก็โทรมาด่า
เออ
ใช่แต่แต่แต่แม่เป็นคนรักทุกคนไม่จำไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนครับแม่แม่ดูแลทุกคนทั่วถึงอยู่แล้วครับแล้วอย่างกับข้าวอย่างเงี้ยเวลาเราไปกินข้าวนะจะสังเกตเลยนะมื้อนึงเนี่ยเวลาแกยกขโยงไปกินร้านอาหารนะแกเสียเป็นหมื่นนะแล้วแกแบบแกเป็นคนจ่ายเงินแต่แกกินแค่อะไรรู้ป่ะบางทีกินกินแค่มาม่ากับผัก
อืม
อยู่ในร้านกินแค่มาม่ากับผักแล้วแกก็เดินวน
ชีวิตมดดำเลยนะ
เดินโอ้โหเดินวนดูคนอื่นไปกินโอชูจัง ไปกินแบบปิ้งย่างอ่ะเป็นเนื้อแกก็ไม่กินเพราะว่าแกไม่กินเนื้อแกก็ถือเจ้าแม่กวนอิมแกก็ดูคนอื่นกินแล้วแกก็ happy แล้วแกก็จ่ายเงินเอ้ามึงอิ่มไหมเนี่ยไม่อิ่มสั่งอีกพ้อย แกแบบ
กินแค่มาม่ากับผัก
ถ้าใครได้ follow แกนี่คือจะรู้ครับว่าแกเป็นคนดีมากแกอาจจะปากร้ายหรืออาจจะรับรับอารมณ์ในช่วงแกปากร้ายไปแป๊บๆเดียวเดี๋ยวหลังจากนั้นแกก็จะดีครับ
จริงๆเราคาดหวังว่าอยากให้แม่มีความรัก
เอ่อเพราะว่าพี่มดพี่มดมีความรักอยู่แล้วนะจริงๆมีมีทุกคนคอยเป็นห่วงแล้วก็มี มีน้องๆที่ที่ที่รักอยู่เสมอครับแล้วก็มีป๋าสุชาติที่ที่รักพี่มดอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าแกมีความรักอยู่แล้วแต่สิ่งที่แกต้องการก็คืออาจจะต้องการคนคู่ชีวิต
อืมอืมอืม
คนคู่คิดเวลาที่แกเหนื่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าสมมุติถ้าแกมีหรือแกต้องการอ่ะถ้าแกมีพอยโอเคพอยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะที่ที่พี่มดมีมีคู่คิดมีคู่ชีวิตแล้วก็วันที่เขารู้สึกว่าเหนื่อยมากๆจะได้มีคนคอยกอดเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ